สวัสดีครับ ผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอย คลิปนี้อยากมาพูดถึงตัว Bitcoin กันหน่อยนะว่าทำไมถึงร่วงนะ แล้วก็โอกาสที่จะร่วงไปจนถึงจุดต่ำสุดนั้นเนี่ย จะไปถึงไหนนะครับ ก็เช่นเคยนะคลิปนี้ไม่ใช่คำแนะนำทางด้านการเงินหรือว่าทางด้านการลงทุนนะก็เป็นเพียงข้อมูลเบื้องต้นนะที่เอามาแชร์เพื่อนๆนะเพื่อจะสามารถไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้จากตรงนี้นะครับ ภาพใหญ่นั้นนะอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะก็คือในช่วง 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมานั้นเนี่ยธนาคารกลางนะครับของแต่ละประเทศทั่วโลกก็มีการประกาศนะครับตัวอัตราดอกเบี้ยของตัวเองออกมานะครับโดยเฉพาะประเทศที่น่าสนใจนะอย่างเช่นทาง สหภาพยุโรปเองนั้นเนี่ยอย่างเช่นตัวยูโรโซนนั้นเนี่ยมีการลดดอกเบี้ยลงมาแล้วนะครับในการประกาศข้อมูลออกมาล่าสุดนะแล้วก็แคนาดาเองนั้นเนี่ยก็มีการลดดอกเบี้ยนะครับ ทางสวีเดนก็ลดดอกเบี้ยนะสวิตเซอร์แลนด์ก็มีการลดดอกเบี้ยนะครับทาง UK นะอังกฤษเองยังค้างดอกเบี้ย ในระดับที่สูงไว้อยู่นะครับสหรัฐอเมริกาล่าสุดนะที่มีการประชุมของเฟดเนี่ยก็ยังค้างดอกเบี้ยไว้อยู่นะครับนิวซีแลนด์ออสเตรเลียนอร์เวย์นั่นเนี่ยก็ยังค้างดอกเบี้ยไว้อยู่นะครับส่วนญี่ปุ่นเองนั้นเนี่ยก่อนหน้านี้คงดอกเบี้ยเนี่ยอัตราติดลบมาหลายปีเลยทีเดียวนะเพิ่งจะมีการขึ้นดอกเบี้ยมานิดหน่อยนะครับ ซึ่งก็ยังเป็นถึงจะขึ้นมาแต่ก็ยังเป็น ในระดับที่ต่ำอยู่นะครับซึ่งสิ่งที่น่าสนใจแล้วก็เป็นผลกระทบนะครับมาที่ตัว Bitcoin ด้วยนั้นเนี่ย ก็คือ การที่เฟดนั้นเนี่ยยังที่จะมีการคงดอกเบี้ยที่สูงไว้นะครับในขณะที่ธนาคาร กลางยุโรปนะหรือว่า ECB นะครับ และแคนาดาหรือประเทศยุโรปอื่นๆนั้นเนี่ยมีการลดดอกเบี้ยแล้วนั้นเนี่ยก็จะมีแนวโน้มนะครับที่ส่งผลนะให้ค่าเงินดอลลาร์สหรัฐนั้นเนี่ยแข็งค่าขึ้นนะครับโดยเหตุผลหลักๆที่ DXY นั้นเนี่ยจะมีการแข็งค่าขึ้นนะครับจากนโยบายทางการเงินของเฟดนั้นที่แตกต่างจากทางยุโรปนะครับแล้วก็แคนาดาด้วยเนี่ย ก็เป็นนะเพราะว่าความแตกต่างของดอกเบี้ยนะครับอัตราดอกเบี้ยที่สูงที่ยังสูงอยู่ในสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะทำให้การลงทุนในสินทรัพย์สกุลเงินดอลลาร์สหรัฐเนี่ยจะมีความน่าสนใจมากขึ้นนะครับเมื่อเทียบกับทางยุโรปและแคนาดานะครับซึ่งนักลงทุนต่างชาตินั้นเนี่ยก็จะเข้ามาซื้อสินทรัพย์ในสกุลเงินดอลลาร์มากขึ้นนะทำให้ความต้องการเงินดอลลาร์เพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับและส่งผลให้ค่าเงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้นนะเดี๋ยวผมจะให้เห็นนะความสัมพันธ์ระหว่าง DXY นะครับกับตัว Bitcoin นะครับ และการที่มีนโยบายทางการเงินที่แตกต่างกันแบบนี้นั่นเนี่ยก็จะทำให้การไหลเข้าของทุนนะ โดยอัตราดอกเบี้ยที่สูงที่ยังสูงอยู่นั้นเนี่ยจะดึงดูดนะการไหลเข้าของเงินทุนจากต่างประเทศนะเนื่องจากนักลงทุนต่างชาติจะหาผลตอบแทนที่สูงขึ้นนะส่งผลให้ความต้องการเงินดอลลาร์เพิ่มขึ้นด้วยนะและทำให้ค่าเงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้นนะครับ และก็จะส่งผลทางเศรษฐกิจนะครับ อัตราดอกเบี้ยนะครับที่ยังสูงอยู่ในสหรัฐอเมริกาเนี่ยอาจชะลอการเติบโตทางเศรษฐกิจได้บ้างนะแต่ในกรณีที่สหรัฐอเมริกา ยังคงมีการเติบโตทางเศรษฐกิจที่ดีอยู่นะครับถ้าเกิดเราดูอัตราการว่างงานนั้นเนี่ยก็ยังไม่อยู่ในระดับที่ น่าตกใจมากเท่าไหร่นะครับเมื่อเทียบกับยุโรปนะที่เกิดบางประเทศนั้นเนี่ยเกิด recession แล้วนะและก็เมื่อเทียบกับเศรษฐกิจของทางแคนาดาด้วยนะครับสหรัฐนั้นเนี่ยถ้าเทียบกับยุโรปและแคนาดายังดีอยู่นะครับทำให้นักลงทุนนั้นเนี่ยยังมีความเชื่อมั่นในสกุลเงินดอลลาร์อยู่นะดังนั้นการที่สหรัฐอเมริกายังคงดอกเบี้ยที่สูงในสหรัฐนะครับในขณะที่ยุโรปและแคนาดาลดอัตราดอกเบี้ยก็มีแนวโน้มจะทำให้ค่าเงินดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าขึ้นนะเมื่อเทียบกับทาง ยุโรปนะและก็แคนาดาด้วยนะซึ่งถ้าเกิดเราดูดัชนีค่า DXY นั้นเนี่ยในด้านของกราฟเทคนิคเนี่ยก็สังเกตเห็นนะ ใน time frame weekly นั้นเนี่ย เรียกว่าอยู่เหนือเส้น 20 SMA แล้วก็21 EMA ขึ้นไปแล้วนะแล้วก็อยู่เหนือเส้น 8 EMA ไปแล้วนะทำจุดต่ำสุดที่สูงขึ้นด้วยนะสำหรับตัว DXY นะซึ่งจริงๆถ้าเกิดเราจะดูความสัมพันธ์นะครับของสกุลเงิน ของดอลลาร์นะเทียบกับ Bitcoin เนี่ยจะเห็นนะว่า DXY ตรงนี้นะเทียบนะกับตัว Bitcoin ติดลบนะครับดังนั้นแสดงให้เห็นความผกผันนะดังนั้น ถ้า DXY พุ่งขึ้นนั้นเนี่ยราคา Bitcoin ก็จะย่อตัวต่ำลงนะไม่ใช่แค่ตัว Bitcoin นะถ้าเกิดเราดูตัวสินทรัพย์เสี่ยงอื่นๆอย่างตัว S&P 500 นะดัชนีหุ้นของสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็ติดลบเหมือนกันนะเทียบกับตัว DXY ดังนั้น ดัชนีตรงนี้เนี่ยก็แสดงให้เห็นนะว่ามีวิ่งสวนทางกันนะถ้า DXY พุ่งขึ้นหรือว่าค่าเงินดอลลาร์ แข็งค่าขึ้นนั้นเนี่ยก็จะทำให้ ส่งผลในทางตรงกันข้ามกับสินทรัพย์เสี่ยงนะครับไม่ว่าจะเป็น Bitcoin นะ Ethereum หรือว่าเอาคอยตัวอื่นๆนะครับและก็ตลาดหุ้นนะของทางสหรัฐอเมริกาด้วยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราจะลองดูกราฟนะผมจะลอง overlay นะกราฟตัว Bitcoin นะเทียบนะกับตัว DXY นะครับ เส้นสีฟ้านั่นเนี่ยก็คือตัวดัชนี DXY นะจะสังเกตเห็นนะครับว่าในช่วงที่ตัว DXY วิ่งขึ้นนะแบบนี้นั่นเนี่ยแข็งค่าขึ้นนะครับตัว Bitcoin เองที่เป็นแท่งเทียนเนี่ยก็จะ ย่อตัวต่ำลงนะในภาพใหญ่นั้นเนี่ยเราเห็นได้ชัดเลยนะ DXY ตรงนี้นะพุ่งขึ้นนั้นเนี่ยเราเห็นนะตัว Bitcoin นะย่อตัวนะต่ำลงมานะ หรือแม้แต่ในหลายช่วงนะช่วงที่ตัว DXY อย่างช่วงนี้นะ DXY ย่อตัวต่ำลงนะอ่อนค่าลงนะ Bitcoin ก็ วิ่งสูงขึ้นไปนะตอนนี้อย่างที่บอกนะข้อมูลการขึ้นลงดอกเบี้ยที่แตกต่างกันระหว่างสหรัฐอเมริกายุโรปนะครับแล้วก็แคนาดาเนี่ยก็ทำให้ดัชนี DXY ตอนนี้เนี่ยเป็นแท่งสีเขียวขึ้นมาอยู่นะครับดังนั้นก็จะเห็นนะว่าช่วงนี้เราเห็นนะตัว Bitcoin ก็ย่อตัวนะต่ำลงมานะซึ่งตอนนี้นั้นเนี่ยก็อยู่ในช่วงนะถ้าเทียบผม overlay เส้นสีส้มก็คือการขึ้นลงดอกเบี้ยของเฟดอยู่ด้วยเนี่ยล่าสุดก็คือเฟดก็ยังค้างดอกเบี้ยไว้อยู่นะครับ และก็มีแนวโน้ม ตลาดมองว่าจะมีการลดดอกเบี้ยนะปีนี้ครั้งหนึ่ง dot plot นะครับมีการมองว่าน่าจะลดประมาณครั้งหนึ่งในปีนี้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าตัวเลขทางเศรษฐกิจหรือว่าเงินเฟ้อยังไม่ดีขึ้นนั้นเนี่ยก็อาจจะปีนี้อาจจะยังไม่เห็นมีการลดดอกเบี้ยเลยก็เป็นได้นะครับสำหรับตัว Bitcoin เองนั้นเนี่ยอย่างที่ ให้เห็นข้อมูลนะครับ ที่มีความสัมพันธ์กับตัว DXY หรือดอลลาร์เนี่ย ราคา Bitcoin นะตอนนี้เองนั้นเนี่ยยังสามารถที่จะยืนอยู่เหนือนะครับเส้นสีน้ำเงินนะใน time frame weekly นะครับเส้น 8 weekly moving average ได้อยู่นะครับซึ่ง ก็ต้องมาลุ้นกันนะว่าจะ ย่อตัวนะครับจะยังรักษาระดับนะที่ อยู่เหนือเส้นสีน้ำเงินเส้น 8 weekly moving average ได้หรือเปล่านะครับเส้น 8 weekly moving average เนี่ยราคา Bitcoin อยู่ที่ระดับประมาณสัก 65,800 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ BTC นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดจะมอง zoom in เข้าไปอีกทีนั้นเนี่ยตัว Bitcoin ยังวิ่งนะอยู่ที่ ประมาณช่วง channel ตรงนี้อยู่นะวิ่งขึ้นลงตาม channel ตรงนี้อยู่นะ ประมาณช่วงนี้นะ ก็ต้องมาลุ้นกันว่าจะทะลุนะเส้นสีน้ำเงินตรงนี้ลงมาหรือเปล่านะถ้าทะลุตรงนี้ลงมาเนี่ย เลเวลถัดไปคงต้องมองที่เส้นสีเหลืองข้างล่างตรงนี้เลยนะซึ่งก็เป็นจุดเดียวกันกับที่เส้น 20 weekly moving average นะครับก็คือที่ระดับประมาณสัก 60,000 นะครับ 60,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ BTC นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราจะดูนะจุดต่ำสุดที่อาจจะเป็นไปได้นะที่ Bitcoin จะ ย่อตัวต่ำลงไปถึงนั้นเนี่ย ถ้าเกิดเราจะลองเทียบนะครับกับในช่วงราคา Bitcoin ที่อยู่ในช่วงที่เฟดมีการ ขึ้นดอกเบี้ยแล้วค้างไว้แบบนี้นะเนี่ยก็คงเป็นช่วงปี 2019 นะก็คือ ประมาณ ช่วงนี้นะราคา Bitcoin วิ่งขึ้นไปนะแล้วก็อยู่ในช่วงที่ เฟดนั้นเนี่ยมีการค้างดอกเบี้ยไว้เหมือนช่วงนี้เหมือนกันนะครับ ตอนนั้นเองนั้นเนี่ยเราเห็นราคา Bitcoin ย่อตัว อยู่ในจุดที่ต่ำที่สุดก็คือตรงนี้นะถ้าไม่นับช่วงเดือนมีนาคมปี 2020 ที่เกิดโควิดนะครับจุดต่ำสุดของตัว Bitcoin คืออยู่ประมาณช่วงนี้นะครับซึ่งก็อยู่ในช่วงประมาณเส้นนะสีเหลืองตรงนี้นะครับเส้น 100 weekly moving average นะครับนั่นก็คือจุดที่น่าจะเป็น worst case นะที่อาจจะเกิดขึ้นนะถ้า Bitcoin ย่อตัวต่ำลงมานะครับในช่วงที่เฟดจะมีการ ลดดอกเบี้ยนะ ในปี 2019 เนี่ยเรียกว่า narrative ก็คือว่าเฟดมีการ ลดดอกเบี้ยนะครับแล้วก็ตลาดกลัวเกิด recession นะก็มีการแต่ว่าจริงๆแล้วก็ไม่เกิดนะก็เลยมีการเทขายสินทรัพย์เสี่ยงรวมถึงตัว Bitcoin ด้วยเนี่ยลงมานะแต่ว่าครั้งนี้เองเนี่ยตลาดนะ ค่อนข้างที่จะ มองกลับกันนะคือจะขึ้นนะครับเมื่อ สินทรัพย์เสี่ยงเนี่ยจะพุ่งขึ้นเมื่อเฟดจะมีการลดดอกเบี้ยนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็ให้เห็นเป็นภาพนะว่า worst case ที่เราจะเห็นก็คือว่าในปี 2019 เนี่ยตัว Bitcoin จะย่อตัวต่ำลงมาถึงเส้นสีเหลืองเลยนะก็คือเส้น 100 weekly moving average นะ ซึ่งจนถึงตอนนี้เนี่ยที่เส้น 100 weekly moving average ราคา Bitcoin อยู่ที่ระดับประมาณสัก 34,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ BTC นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดรอไปตรงนี้รอไปเรื่อยๆเนี่ยแล้วก็ราคา Bitcoin เส้นตรงนี้เนี่ยคงจะมีการวิ่งขยับนะปรับค่าวิ่งขึ้นไปเรื่อยๆนะตามราคา Bitcoin ที่วิ่งขึ้นลงอยู่ตอนนี้นะอาจจะไม่ถึงที่ระดับประมาณ 34,000 นะ อาจจะที่ระดับประมาณสัก 40,000 นะครับโดยเฉพาะที่ระดับ 40,000 แล้วเนี่ยก็เป็นจุดที่น่าสนใจนะเพราะว่า เป็นช่วงแนวรับตรงนี้นะที่เคยเกิดขึ้นในช่วงประมาณต้นปี 2024 เหมือนกันนะครับ นั่นก็คือเคสที่ต่างๆนะที่อยากจะเอามาแชร์เพื่อนๆดูนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Spot Bitcoin ETF เองเนี่ยถ้าเกิดเราจะดูนะตัว Info ที่เกิดขึ้นนะครับในช่วง นี้นั้นเนี่ยก็เรียกว่ามี Info ที่ติดลบกันมานะครับ2วันแล้วนะจริงๆอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย ติดลบนะ4วันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็เป็นบวกแค่วันเดียวนะ เรียกว่าการขึ้นลงดอกเบี้ยของเฟดนะครับที่ค่อนข้างจะแตกต่างจากธนาคารกลาง ในประเทศต่างๆทั่วโลกก็เนี่ยก็มีผลกระทบนะครับกับสินทรัพย์เสี่ยงนะตัว Bitcoin แล้วก็ตัว หุ้น S&P 500 ด้วยเหมือนกันนะครับ แต่ใน long term นะตัว Bitcoin นั้นเนี่ยถ้าเกิดเราดูตามสถิตินะหลังจากที่มีการ halving นั้นเนี่ยก็คือเส้นสีเขียวคือ cycle นี้นั่นเนี่ยแล้วก็เทียบกับช่วง2 cycle ล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยก็ในระยะยาวนะครับ1ปี 1ปีกว่าๆหลังจากนี้เนี่ยก็ยังมีโอกาสที่จะวิ่งต่อขึ้นไปได้อยู่นะครับในช่วง long term แบบนี้นะครับเราจะสังเกตเห็นนะว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยตัว Bitcoin นะครับจะค่อนข้างจะหลังจาก halving แล้วเนี่ยจะค่อนข้างดูน่าเบื่อนะครับจนประมาณสักเกือบ3เดือนเหมือนกันนะหลัง halving นะครับก่อนที่จะมีการวิ่งขึ้นไปนะครับแล้วก็ขดๆอยู่แบบนั้นนานเลยทีเดียวนะ ขดๆอยู่แบบนี้อย่างที่ราคาไม่ได้ขึ้นอย่างตื่นเต้นสักเท่าไหร่นั้นเนี่ยประมาณสัก160วันนะครับหลังจาก halving 160วันก็ประมาณสัก5เดือนนะหลังจาก halving เลยทีเดียวนะครับเราถึงเห็น Bitcoin เริ่มที่จะวิ่งขึ้นไปนะครับ โอเคนั่นก็คงเป็นภาพใหญ่นะที่อยากจะมาแชร์เพื่อนๆดูวันนี้ครับ ข้อมูลอื่นๆ โอเคสำหรับคลิปนี้คงจะมีข้อมูลมาแชร์เพื่อนฟังเท่านี้ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยด้วยนะครับสำหรับเพื่อนคนไหนที่มีความคิดเห็นยังไงนะกับ คลิปวิดีโอนี้นั่นเนี่ยก็สามารถที่จะคอมเมนต์กันมาได้นะครับแล้วก็เพื่อนคนไหนที่อยากจะได้รับข้อมูลพิเศษนะที่ผมจะทำขึ้นมานะครับสำหรับสมาชิก วิดีโอพิเศษสำหรับสมาชิกที่สมัครเป็นผู้สนับสนุนช่องเนี่ย ก็สามารถสมัครนะเป็นสมาชิกผู้สนับสนุนช่อง ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะสำหรับคลิปนี้มีข้อมูลมาแชร์เท่านี้ครับสวัสดีครับ